เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่มันขึ้นมาหลายปีก่อน สมัยที่ผมยังทำงานโรงงานอยู่ ที่โรงงานเก่าริมคลองเนี่ยนะ พวกคุณคงเคยได้ยินกิตติศัพท์ของมันมาบ้างแล้วนะ โรงงานที่ว่านี่มันปิดตัวไปนานนมแล้ว ปล่อยทิ้งร้างไว้แบบนั้นมาเป็น10 10 ปี ไม่มีใครอยากจะเฉียดเข้าไปใกล้หรอก ไม่ใช่เพราะมันอันตรายจากโครงสร้างที่ผุพัง หรือเครื่องจักรเก่าๆที่สนิมเขรอะ แต่มันเป็นเพราะเรื่องเล่าแปลกๆ ที่มันผูกติดอยู่กับที่นั่นมาตั้งแต่เริ่มแรกนั่นแหละ ใครๆก็ว่ามีผีสิง แรงงานไทยบ้าง แรงงานต่างด้าวบ้าง ใครต่อใครก็เล่าว่าเจอดีกันมานักต่อนักแล้ว ผมเองตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อสนิทใจนักหรอกนะ เพราะเป็นคนไม่ค่อยงมงายอะไรกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่บางทีเรื่องบางเรื่องมันก็ต้องเจอด้วยตัวเองนั่นแหละ ถึงจะรู้ ถึงจะยอมรับความจริง แล้ววันนั้นมันก็มาถึง วันที่พวกผมต้องเข้าไปในโรงงานร้างแห่งนั้นยามค่ำคืน เรื่องมันมีอยู่ว่า โรงงานเก่าแห่งนี้แม้จะปิดไปแล้ว แต่เจ้าของโรงงานรายใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเทคโอเวอร์พื้นที่ทั้งหมด เพื่อจะนำไปสร้างเป็นโครงการอื่น ก็ต้องการให้พวกเราที่เป็นทีมช่าง เข้าไปรื้อถอนเครื่องจักรขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องจักรนำเข้าที่ซับซ้อน และมีมูลค่าสูง แม้จะเก่าแล้วแต่ก็ยังสามารถนำไปขายเป็นอะไหล่หรือซ่อมแซมได้อีก การรื้อถอนต้องทำอย่างระมัดระวังและใช้เวลาหลายวัน พวกผมมีกัน 3 คน มีผมที่เป็นหัวหน้าทีมช่าง อีกคนชื่อนบ เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นาน อีกคนชื่อชัย แก่กว่านบหน่อย แต่ก็ยังหนุ่มกว่าผมเยอะ ชัยเป็นคนขวัญอ่อนที่สุดในกลุ่ม พวกเราได้รับคำสั่งให้ทำงานให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด ดังนั้นจึงต้องเข้าไปทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน เวลากลางวันน่ะมันยังพอไหว แต่พอมืดลงเท่านั้นแหละ บรรยากาศของโรงงานเก่าๆ ที่มีแต่เงาตะคุ่มๆของเครื่องจักรขนาดมหึมา กับแสงไฟจากหลอดนีออนเก่าๆ ที่พวกเราเอาไปติดตั้งไว้ส่องสว่างแค่บางจุด มันก็เริ่มทำให้ความรู้สึกไม่สบายใจ คืบคลานเข้ามาในหัวใจของพวกเราอย่างช้าๆ วันแรกที่เข้าไปตอนกลางคืน ผมก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกบางอย่างที่ผิดปกติ อากาศข้างนอกตอนนั้นมันร้อนอบอ้าว แต่พอเข้าไปในตัวโรงงานบางจุด กลับรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านผิวกายโดยไม่มีที่มาที่ไป มันเป็นความเย็นที่ต่างจากลมธรรมชาติ เหมือนความเย็นที่แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ผมพยายามคิดว่ามันคงเป็นเพราะโครงสร้างโรงงานที่เปิดโล่งทำให้ลมพัดเข้ามาได้ง่าย ๆ แต่ในใจลึกๆ มันก็เริ่มมีคำถาม ตอนนั้นพวกเรากำลังง่วนอยู่กับการถอดชิ้นส่วนขนาดเล็กของเครื่องจักร พวกผมใช้เครื่องมือต่างๆ ค้อน ประแจ ไขควง วางระเกะระกะอยู่บนพื้นและบนแท่นเครื่องจักร บางครั้งผมก็ได้ยินเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ห่างๆ ในมุมมืดของโรงงาน แต่พอหันไปมองก็ไม่เห็นอะไร นอกจากเงาตะคุ่มๆของซากเครื่องจักรที่ตั้งเรียงรายไปหมด คืนที่2พวกเราทำงานล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน ผมกำลังก้มหน้าก้มตาขันน็อตตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ตรงใต้ท้องเครื่องจักร ส่วนนบกำลังใช้ไฟฉายส่องดูวงจรไฟฟ้าอยู่ด้านบน ส่วนชัยกำลังขนเครื่องมือจากอีกฟากของโรงงาน เพื่อจะเอามาให้ผม ทันใดนั้นหลอดไฟนีออนที่พวกเราต่อไว้ชั่วคราวเหนือหัวผม มันก็เกิดวูบวาบขึ้นมาจนแทบจะดับลงไป ก่อนที่จะสว่างจ้าขึ้นมาอีกครั้ง เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งจนผมต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วจู่ๆค้อนอันใหญ่ที่ผมวางทิ้งไว้ข้างตัวเมื่อครู่นี้ มันก็กลิ้งตกลงไปที่พื้นเอง ทั้งๆที่พื้นตรงนั้นมันก็ไม่ได้ลาดเอียงอะไรเลย ผมสะดุ้งเล็กน้อย แต่นบซึ่งอยู่ข้างบนกลับไม่มีท่าทีตกใจอะไร คงเป็นเพราะเขามองไม่เห็นว่าค้อนมันกลิ้งเอง เขาคงคิดว่าผมทำมันตก ตอนนั้นผมยังพยายามคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันก็เริ่มทำให้ใจผมไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ พอหันไปมองชัย เขาก็มีสีหน้าซีดเพือดเหมือนกัน เขาเลิ่กลั่กมองไปรอบๆตัว เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ผมก็เลือกที่จะเงียบไว้ ไม่ได้ทักทายอะไรออกไป เพราะไม่อยากให้คนอื่นตกใจกันไปใหญ่ คืนที่ 3 เหตุการณ์มันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้นฝนตกปรอยๆ บรรยากาศเลยยิ่งวังเวงเข้าไปใหญ่ นบดูเหมือนจะเริ่มไม่สบายใจบ้างแล้ว เพราะเขาเริ่มถามผมว่าโรงงานนี้มันเคยมีเรื่องอะไรแปลกๆบ้างไหม ผมก็บอกไปตามตรง ว่ามันก็มีเรื่องเล่าอยู่เยอะแยะ แต่ก็ยังไม่เคยมีใครเจอจังๆ พอจะยืนยันได้ ชัยนี่ไม่ต้องพูดถึง เขาดูประหม่าตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในโรงงานแล้ว คืนนั้นพวกเรากำลังง่วนอยู่กับการตัดเหล็กเส้นขนาดใหญ่ เพื่อเปิดช่องทางเดินที่ถูกบล็อกไว้ด้วยแผ่นเหล็กเก่าๆ ที่หล่นลงมากองอยู่ มีช่วงหนึ่งที่ผมต้องปีนขึ้นไปตรวจสอบรอยเชื่อมบนโครงเหล็กสูงๆ ผมมองลงไปเห็นนบกำลังเช็คอุปกรณ์ตัดเหล็กอยู่ด้านล่าง ส่วนชัยกำลังเตรียมแผ่นรองกันประกายไฟอยู่ใกล้ๆ ทันใดนั้นเอง
ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังผม ทั้งๆที่บนโครงเหล็กนั้นไม่มีทางที่ใครจะปีนขึ้นมาได้โดยที่ผมไม่รู้สึกตัว ผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆรดต้นคอ ความรู้สึกมันเหมือนมีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ ผมแข็งทื่อไปชั่วขณะ ไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง แต่ความรู้สึกนั้นมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว ผมรีบปีนลงมาอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นระรัว พยายามตั้งสติแล้วบอกกับตัวเองว่าผมคงคิดไปเอง แต่สีหน้าของชัยที่มองมาที่ผมมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ได้พูดอะไร แค่ส่ายหน้าเบาๆ แล้วรีบหันไปทำงานของเขาต่อ เหมือนไม่อยากสนใจอะไรที่เกิดขึ้น พอตกดึกช่วงที่พวกเรากำลังพักกินกาแฟกัน เสียงพูดคุยของเราก็ค่อยๆเงียบลงไปเอง เพราะบรรยากาศรอบตัวมันเหมือนมีอะไรบางอย่างปกคลุมอยู่ นบที่ปกติเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไร ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองตลอดเวลา เหมือนมีใครอยู่รอบๆตัวเรา แต่เรามองไม่เห็น ผมบอกให้ทุกคนใจเย็นๆ แล้วรีบทำงานให้เสร็จจะได้กลับกัน แต่นบก็บอกว่าเขาเห็นอะไรบางอย่าง ผมถามเขาว่าเห็นอะไร นบไม่ยอมพูดอะไรต่อ เขาแค่ส่ายหน้าแล้วทำท่าเหมือนไม่อยากจะพูดถึงอีก ผมมองไปที่ชัย ชัยหน้าซีดเพือด ตัวสั่นเล็กน้อย เขากำลังจ้องมองไปที่มุมหนึ่งของโรงงาน ซึ่งเป็นส่วนของเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่สุด มันเป็นเครื่องบีบอัดโลหะเก่าๆที่ใหญ่โตมโหฬาร จนถึงวันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปแตะต้องมันเลย เพราะมันเป็นชิ้นสุดท้ายที่เราจะรื้อถอน ก่อนหน้านั้นก็มีแต่เรื่องเล่าแปลกๆเกี่ยวกับเครื่องจักรตัวนี้ มีคนเคยพูดว่ามีคนงานถูกเครื่องจักรตัวนี้หนีบตายตั้งแต่สมัยโรงงานยังเปิดใหม่ๆเลยด้วยซ้ำ ความรู้สึกแปลกๆมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาจากทุกทิศทาง ทั้งๆที่ปกติแล้วในโรงงานเวลากลางคืนมันก็มักจะอุณหภูมิคงที่ อากาศรอบตัวพวกเรามันเย็นวาบ จนรู้สึกเหมือนเลือดในกายมันจับตัวเป็นน้ำแข็ง ผมมองไปที่เครื่องบีบอัดโลหะขนาดใหญ่ที่ใช้จ้องมองอยู่ แล้วจู่ๆแสงไฟจากหลอดนีออนของเราก็เหมือนโดนดูดกลืน มันวูบดับไปทั่วทั้งโรงงาน ความมืดมิดเข้าปกคลุมทันที มีเพียงแสงจากไฟฉายที่เราพกกันคนละกระบอกเท่านั้นที่พอจะให้ความสว่างได้บ้าง
ผมรู้สึกถึงความเงียบที่กดดัน มันไม่ใช่ความเงียบธรรมดา แต่เป็นความเงียบที่เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา แล้วทันใดนั้นเอง เราก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน มันไม่ใช่การสั่นสะเทือนจากเครื่องจักรที่เปิดทำงาน แต่เป็นเหมือนมีอะไรบางอย่างขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่อยู่ใต้พื้นดิน เสียงของเหล็กที่กระทบกันดังขึ้นจากทิศทางของเครื่องบีบอัดโลหะ ไม่ใช่เสียงเครื่องจักรทำงาน แต่เป็นเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังทุบตีโครงสร้างของมันจากด้านใน ชัยรีบคว้าแขนเสื้อผมไว้แน่น ตัวเขาสั่นไปทั้งตัว นบก็มีสีหน้าซีดเผือดไม่แพ้กัน ผมพยายามจุดไฟแช็กเพื่อให้แสงสว่างเพิ่มขึ้น แต่ไฟแช็กมันก็ติดติดดับดับๆ เหมือนถูกกวนด้วยอะไรบางอย่าง ผมหันไปมองที่เครื่องบีบอัดโลหะอีกครั้ง แล้วในความมืดสลัวนั่นเอง ผมก็เห็นเงาตะคุ่มๆ รูปร่างเหมือนคนกำลังยืนอยู่ตรงช่องทางเข้าของเครื่องจักรตัวนั้น รูปร่างของมันบิดเบี้ยว ไม่เหมือนคนปกติ มันสูงใหญ่ ผอมเกร็ง เหมือนโครงกระดูกที่ถูกห่อหุ้มด้วยความมืดมิด ดวงตาของมันเป็นประกายสีแดงจางๆ ที่มองตรงมายังพวกเรา ผมรู้สึกเหมือนโดนตรึงไว้กับที่ ขยับตัวไม่ได้เลย สมองมันสั่งให้วิ่ง แต่ร่างกายมันไม่ยอมทำตาม ผมรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามากระแทกอก ความรู้สึกสิ้นหวังและความเจ็บปวดอันมหาศาลมันถาโถมเข้ามาในโสตประสาท มันเป็นความเจ็บปวดที่บาดลึกกว่าความกลัวเสียอีก แล้วเงาตะคุ่มๆนั้นมันก็เริ่มเคลื่อนที่ มันก้าวเดินออกมาจากตัวเครื่องจักร ช้าๆ ทีละก้าว ตรงมายังทิศทางของพวกเรา ทุกก้าวที่มันเดินเข้ามา ผมรู้สึกว่าอากาศรอบตัวมันเย็นลงไปอีก ความรู้สึกหวาดกลัวมันถึงขีดสุด ผมเห็นใบหน้าของนบที่ซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ร่างกายของเขาสั่นสะท้านอย่างรุนแรงจนแทบจะล้มลง ชัยก็ทรุดลงไปนั่งกับพื้นแล้วด้วยความกลัว ผมไม่รู้ว่าผมไปเอาแรงมาจากไหน ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระตุ้นให้ผมต้องหนีไปจากที่นี่ ผมรีบดึงแขนชัยให้ลุกขึ้น แล้วตะโกนบอกให้นบวิ่งไป พวกเราวิ่งกันอย่างไม่คิดชีวิต ไม่ได้หันกลับไปมองข้างหลังเลยแม้แต่น้อย วิ่งออกไปจากโรงงานร้างแห่งนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แสงไฟจากไฟฉายของเรามันส่องไปตามพื้นปูนเก่าๆที่มีน้ำขังอยู่เป็นจุดๆ ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังวิ่งตามหลังเรามาติดๆ ผมรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านอยู่ข้างหู ผมรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและความแค้นที่แผ่ซ่านตามมาติดๆ พวกเราวิ่งออกมาจนถึงด้านนอกโรงงาน กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็วิ่งมาถึงรถยนต์ที่จอดรออยู่หน้าประตูโรงงาน ผมรีบสตาร์ทรถแล้วเหยียบคันเร่งออกไปจากที่นั่นโดยไม่คิดชีวิต
จนกระทั่งรถแล่นห่างออกมาจากโรงงานร้างนั้นได้ไกลพอสมควร ผมถึงได้ผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก นบกับชัยนั่งตัวสั่นอยู่ข้างๆ ทั้งคู่ไม่พูดอะไรกันเลย ผมก็เงียบ ผมขับรถไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครกล้าปริปากพูดอะไร จนกระทั่งถึงบ้านพักของพวกเราที่อยู่ไม่ไกลจากโรงงานนั่นแหละ พอลงจากรถ ชัยก็อาเจียนออกมาทันทีด้วยความหวาดกลัว เขาพูดอะไรไม่ออก นบก็นั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ๆ ใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนป่วย หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ผมก็ไม่เคยกลับไปที่โรงงานแห่งนั้นอีกเลย แม้ว่างานจะยังไม่เสร็จดี แต่ผมก็โทรไปบอกกับหัวหน้าว่า ผมไม่สามารถทำงานที่นั่นได้อีกแล้ว และผมก็แนะนำให้บริษัทหาคนอื่นไปทำแทน เพราะผมรับไม่ไหวแล้วจริงๆ นบก็ลาออกจากงานในอีกไม่กี่วันต่อมา ส่วนชัย เขากลับบ้านไปพักใหญ่ๆ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่กลับมาทำงานเลย
ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง แต่ที่แน่ ๆ คือ ภาพของเงาตะคุ่มๆที่บิดเบี้ยว ดวงตาที่แดงก่ำ และความรู้สึกเจ็บปวดกับสิ้นหวังอันมหาศาลที่ผมสัมผัสได้ในคืนนั้น มันยังคงติดตาและหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้ และมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมโรงงานร้างริมคลองแห่งนั้น ถึงไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้มันอีกเลย ไม่ว่าเวลากลางวันหรือกลางคืน ผมเชื่อแล้วจริง ๆ ว่าผีมีอยู่จริง และบางทีพวกเขาก็ยังคงติดอยู่กับสถานที่ที่พวกเขาจากไป ไม่มีวันได้ไปผุดไปเกิดอย่างสงบสุขเลยสักที